สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับครัวนายเดี่ยวคนชิวๆวันนี้นำเสนอเมนู กระเพราเนื้อตุ๋น เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบในการทำ ผัดกะเพรา เนื้อตุ๋น วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย เนื้อตุ๋น ใบกะเพรา น้ำตาลทราย พริกกระเทียมสับ น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ ก็กระทะตั้งเตาเปิดไฟนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาพริกกระเทียมสับนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ทำการผัดไปเลยนะครับ ผัดเจียวไปให้พริกกระเทียมเรา หอม ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่เนื้อตุ๋น เนื้อตุ๋นก็จะมีเนื้อน่องลายนะครับ แล้วก็เอ็น แล้วก็เนื้อชายโครง ที่เราตุ๋น จากการทำก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากัน เมนูง่ายๆนะครับ ทำไม่ยาก ก็ขั้นตอนการทำกะเพราทั่วๆไปนะครับ แต่เพียงแต่เราใช้เนื้อตุ๋น แทนนะครับ เติมน้ำเปล่าลงเล็กน้อย เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการปรุงนะครับ ซอสฝาเขียว น้ำตาลทราย น้ำมันหอย เครื่องปรุงเราก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับ น้ำน้อยไปเราก็เติมน้ำเพิ่มอีกนิดนึง ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะใส่ใบกะเพรา ปิดไฟเลยนะครับ แล้วก็ ผัดคลุกเคล้าให้กะเพราเรา สลบ เดี๋ยวเราไปดูตอนตักเสิร์ฟใส่ชามกันนะครับว่าสีสันหน้าตาน่ารับประทานขนาดไหน ติดตามกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยนะครับ กะเพราเนื้อตุ๋น สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ เอ็นแก้วใสๆเลย และนี่ก็เป็นหน้าตาของกะเพราเนื้อตุ๋นเมื่อเราตักเสิร์ฟใส่จานเสร็จแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมาก โอเคนะครับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ